และนี่คือผู้โชคดีจากหลากหลายภาคทั่วประเทศไทยที่ได้รับมอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ผมสุวรรณเพียพลครับตื้นตันใจมากครับพูดอะไรไม่ค่อยออกแต่ก็ดีใจครับได้รับมอเตอร์ไซค์แล้วจะไปต่อยอดสร้างอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ต่อครับส่งฝาชิงโชคสี่ร้อยกว่าฝาครับ
เห็นไหมล่ะครับจะส่งกี่ฝาก็ลุ้นรับมอไซค์หรือลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านได้
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้แล้วครับ
และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คุณณรงค์แร่เพชรจากจังหวัดสมุทรปราการ รีบส่งฝาทั้ง CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการแล้วมาลุ้นกันว่าผู้โชคดีในวันนี้ที่จะได้รับมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Kick หนึ่งสองห้าจะเป็นคุณหรือไม่กับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ขอต้อนรับสู่กิจกรรม BAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ม
เย้โหคุณคะเครื่องดื่ม
ครับ
CARABAODANG เนี่ยเขายืนหยัดที่สิบบาทเท่าเดิมอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะเห็นกองฝาไหมคะเยอะขนาดนี้เราจับจริงแจกจริงนะจ๊ะคุณส่งมาจริงคุณมีโอกาสได้จริงนะแล้วแจกกันแบบนี้ทุกวันกับรถมอเตอร์ไซค์แจกกันแบบนี้ทุกเดือนกับทองล้านอีกเจ็ดครั้งรวมมูลค่าของรางวัลในปีนี้สิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท
ครับ สิบเจ็ดจุดแปดล้านบา ทสุดยอดจริงๆและที่ผ่านมาน่ะก่อนที่เขาจะมาแจกกันในปีนี้ก่อนหน้านี้ก็เจ็ดร้อยกว่าคันแล้วนะ
อืม ค่ะ แจกมอเตอร์ไซค์ไปถึงเจ็ดร้อยกว่าคันแล้วนะคะซึ่งมีผู้โชคดีโอ้โหทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยแหละคุณผู้ชมคะแต่เราย้ำแบบนี้แล้วกันกติกาเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ถูกด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าส่งมาผิดเนี่ยหมดโอกาสงั้นย้ำกติกานิดนึงคุณชนะค่ะกติกาง่ายๆเลยเขียนบีบแล้วก็ส่งนะคะถ้าเป็นฝา
เออ ครับ เฮ้ย ได้เลย ครับ
CARABAODANG เนี่ยให้เขียนคำว่าวิตามิน
วิตามินบีสิบสอง
บีสิบสองส่วนฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับแค่นี้เองค่ะแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะแล้วก็ส่งมานะที่กล่องรับชิ้นส่วนนะคะหรือว่าตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ถ้าเป็นกล่องรับชิ้นส่วนนะก็ส่งมาได้ที่ร้าน
ตับ ง่ายง่าย
ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่ร่วมรายการค่ะ
โอ้โหคุณเล่าโดยละเอียดยิบเลยทีเดียวเชียว
เป็นไงต้องส่งให้ถูกแล้วนะแบบนี้คุณขา
ใช่ เอางี้ละกันเล่ากันมาก็เยอะเกี่ยวกับเรื่องราวของกิจกรรมนี้นะครับต้องมาทดสอบเรื่องของระบบสมองสมองหน่อยไหม
อืม ค่ะ ใช่ เออเสาอะไรถอนยาก
อ่าเสาปูน
ผิด
อะไร
เสาร์อาทิตย์ธนาคารปิด
ว้าย
งั้น
บ้าบอคอแตกเดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์ก็เปิดได้หมดแล้วหรอ
ก็บางที่
อ่ะ
ก็พูดถูก เรือกลัวอะไร
เรือโกจม
ไม่กลัวจมสิกลัวผู้หญิง
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงยิงเรือ
ฮะ
และทำไมสุนัขถึงเห่าคุณ
มันเจอโจร
ไม่ใช่จะไปรู้ได้ไงมันเห่าไม่เห่าอะไรยังไงคุณฝากถามมันหน่อยสิคุณยังไม่รู้เรื่องเหรอ
มันไม่เคยบอกใช่ไหม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวฝากผมไปถามก็ได้ผมมาคุยภาษาหมาได้
งั้นคุยกับหมาสิ
ผมเคยเป็นหมามาก่อน
<laughs> คุณแค่มีหมาอยู่ในปาก
ขำๆแซวๆกันคุณผู้ชมครับ
เอ อใจเย็นๆแต่ว่าเราแจกรถมอเตอร์ไซค์คันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวดูก่อน อ่า
<laughs> เดี๋ยวเราสองคนน่ะต้องรีบไปดื่ม CARABAODANG แล้วนะ
คันที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
ถูกต้องแล้ววันนี้จะแจกรถมอเตอร์ไซค์คันที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าไปตื่นเต้นมาคุณชนะ
ตื่นเต้นมาก
เรายังคงตื่นเต้นแบบนี้ทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปตามหาผู้โชคดีกันเลยค่ะ ไปโกยเลยค่ะ
โกยเลยลูกพี่
มาเล
ว้าว
ย โกยอีกค่ะโกยอีกค่ะโกยสูงๆเลย
โอ้โห นี่
โกยไปเลยโอ้โหเหมือนสายฝนโปรยปลายลงมาเลยอ่ะ
ผมว่านะการได้มอไซค์ไปอ่ะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมบอกเลยนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะเอาไปพลิกชีวิตของผู้โชคดีได้เลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะและผู้โชคดีวันนี้ของเรานะจะเป็นใครนะคะคุณกลมกำลังตามหาผู้โชคดีแล้วค่ะ
ว้าว ใกล้ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยัง
ได้แล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณพนุวัฒน์ อนันต์จากจังหวัดสระแก้ว
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด